ไปงูลง ตีมันเหลงตะพังเลยนะ ได้ป่ะ เรือรถจนเอ็นนี่ คอยเหลง เออ เออ ชื่อสิใครยกเลย แต่ย่านเนาะพี่น้องเอ้ย ฮังมดแดงมากไงเนาะ ยามนี้มันก็สิเป็นแม่เป้งได้พี่น้องเอ้ย เสียที่บ่ได้เอาธงยางมา โอ้โห ผู้ทางกะ อ๋อ มันเป็นมีอยู่บ่ มันกำลังก่อใหม่ยังไง กำลังก่อใหม่เนาะ เอาตัว ย่านพากระโต้เลย <laughs> อ๋อ มีแต่แหนงใหญ่แท้นี่ ไปไป เอามา มา เอาเนี่ยไผ่นะ อันนี้ก็อยู่ป่าอยู่หลงเนาะพี่น้องเนาะ น่ะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้บ่ อ๋อ แหนงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย จะไปขึ้นเลย <laughs> ว่าอะไรสิขึ้นอยู่แล้วบ่น่ะ เนาะ พอดีงานแล้วสิตกลงยาแม่ <laughs> เออ เลี้ยงขึ้นต้นไม้นึบ ปึ๊บ โอ้ย สิได้มือข่ายเยอะนี่ โอ้ย พอได้ลงบ่ขึ้น บ่ขึ้น ตกเลย เน่นเพิ่น เน่น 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 อยู่ให้โหลดเลย เสียงนางติ้วนี่ เอ้า เน่น เน่น เอาก็ไป มุด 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 เอา เน่น เน่น
หมดหลายเลย
มุดยังนะ อ๋อ มุดแรงนึงนี่ เนี่ย อู้หู ตรงนี้มาที่นี่นะ ใช่ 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 เออ เออไง เนาะ
หมดได้
อ๋อ หังมันนี่นะ นี่นะ ล่ามนี่นะ นี่นะ ตอนนี้ก็ฮอดเวลาเมือแล้วเนาะ แก่มันเมือพี่น้องเอ้ย ทางก็แคบแคบพี่น้องเอ้ย เต็มรถ ทางก็แคบซะเนาะ อ้าว เสียแม่กะกันเนาะ ทางก็แคบใช่พี่น้องเอ้ย โดยเปิดภาพออกมาพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาป่าเนาะ มาเอาลำมันอยู่หน้าหลงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็เอ้าพี่น้อง คือฝนสิตกเนาะ มืดขึ้นมาเลย หลังจากเฮ็ดบุญบั้งพื้นบั้งไฟแล้วพี่น้องเอ้ย ก็พากันมาเอาลำมันเมือไว้ปลูกพี่น้องเอ้ย ก็มาไกลสมควรเติบ พี่ อยู่หน้าโรงพี่น้องเอ้ย มาเอาน้ำลำมันนำพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังพากันย่างไปเบิ่งหมากไผ่ หัวจักสีมีหรือบ่เนาะ แต่ผู้บรรยากาศอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นสวนมัน อยู่ป่าอยู่โรงใหญ่พี่น้องเลย กำลังย่างไปเบิ่งหมากไผ่พี่น้องเลย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ บดสู่คนบดสมองสุบอน ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับกับสู่ช่องสาวดวงบ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อนี่กะพามาเลาะป่าเลาะดงพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งหมากไผ่แน่ กะหาเลาะเก็บใบยานางพี่น้องเอ้ย เมือไว้ใส่แกงหน่อไม้เนาะ เถื่อมีหน่อไม้ เพราะว่ายานางมันก็อยู่ไกลแน่พี่น้อง เลยมาแล้วก็สิเอาเมือไว้ใส่ตู้ บัดมีหน่อไม้หยังแกงกะพอได้แกงใส่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นสวนไม้ โอ้ หาเอาแหนงหน่อไม้เขาบ่ หาเดียว เออ ตัวหักแหนงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หักเอา เนี่ยแหนงหน่อไม้ หักเอา หัก นะ หักเอา หักเอา <laughs> บางคนเนี่ยก็นี่ แหนงหน่อไม้ป่งไม้พี่น้องเอ้ย ไม้อันไผ่ไม้ ไม้กอ ป้า แต่ถึงลูกดอกมันนี่เราขุดข่อยตูดอันนี้ สวนไม้เสริมไม้ ฮะ ฮะ แหนงไม้พี่น้องเอ้ย หลายใช่บ้างแน่นี่ แหนงไม้ป่งนะ หักเอาหน่อยนี่กัน
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เห็ดปวก
น่ะแหนงมัน
ลงหาทางพุ่นก็
ไม้ไผ่ใหม่ป่งเนี่ย เอาตัวนั้นไว้เดี๋ยวก็เอาได้นี่น่ะ ป่งเลยน่ะ
หักเอา หักเอา มือแกงแลง
เพิ่นว่าเมือแกงแลง แกงแลง
อ้าว มันหลาย
ทั้งบ่ได้เอากระยังมาครับ ข้างในนี่น้องเอ้ย ป่งเนาะ
เริ่มไปแกงแล้วก็เริ่มเมือค่ายแล้วกิน
เออ แต่
เจ้าก็มาแกงอยู่
มากินข้าวที่ เอาไม้ไผ่ใหม่พี่น้องเอ้ย มันป่งขึ้นใหม่เนาะ ไม่ใช่ถุงยางเลยเฮ้ย แต่บนเรื่องของเมนูนี่ว่าใช่
เอาไปแกงเพล
อยากไล่ก็สิให้ บ่ได้ว่าสิเอาได้นี่
แบ่งกันดิ โอ้ พี่แดงหลายเนี่ยกอนี่นะ มันไง
เอาไปแกงกินเพลนกัน
ข่อยบ่ได้อยู่ฮอดเพลนนี่แหละ นี่หน่อไม้ป่งใหม่พี่น้องเอ้ย นี่ มาป่ามาดงพี่น้องเลย หาหน่อไม้หน่อมัน มาเอาลำมัน ไปพากันลงไปเบิ่งหมักไผ่ว่ะ แต่กะถ้าตอนนี้กะท่านในเหาะเนาะ มาพ่อแหนงหน่อไม้กะพากันหักแหนงหน่อไม้ซะก่อนเลย กำลังปรุงพี่น้องเลย
ไปเด้อ มาพี่เด้อ
เอาขวมพุ่นบ่นะ เอาเนี่ย ที่พาหมุนป่าหมุนดงเลยเนาะ
หมุนแล้ว ถ้าบ่หมุนก็บ่มีทางไปแล้ว เราเห็นหัวบ่ได้
อ๋อ มาเดี๋ยวดิ หมุนไปแบบนี้นี่
หัวน่ะ เนงหน่อไม้ที่ลุ่มที่ลาย
โอ้โห บรรยากาศอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นสวนนะ บุกเบิกใหม่เนาะ ตัวนี้เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดปลูกมันบ่ หรือว่าปลูกหมากแตงก็บ่จักนำเพิ่นน่ะ ผู้หันเจ้าของนาเพิ่นก็ไปก่อนเลย พาหมุนป่าหมุนดง มาเอาลำมันเนี่ย เพิ่นชวนมาหาอัน ออนหมากไผ่ หาหักแหนงหน่อไม้ได้พี่น้องเอ้ย อ๋อ น่ะป้องเมื่อจะเฮ็ดจักตอกคักแท้
เอาดิ
ตัดสิตัดเพิ่นก่อน
มาไหม ผู้ทาง ผู้ทางลง
ไปยังไง
เอามาเอาเลย
เนาะ ของแม่นี่ว่าเช่นที่เขาก็หักกันก็มันได้หลายกับปันกันเนาะ ก็ใช้หมุนไปทางไหนอันนี้ หมุนป่าหมุนลงพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอาอยู่เลย พออ๋อ นี่ก็แหนบักใหญ่ น่ะ แหนบักใหญ่นะกะ บักหุ่น อ๋อ หน่อไม้ป่งเนาะอันนี้ น่ะ แหนนี่ก็บักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้ นี่ นี่เด้อ โอ้ หมุนไปบ่เด้อ แต่ <laughs> แยกย้ายกัน ยังอยู่บ่ ให้คนเอาไว้ยักตี้บ่ มียังไงนะ ฮะ <laughs> ใช่หมากไผ่ หมากไผ่ เบิ่งหมากไผ่เพิ่นยังเหลืออยู่ แต่เกิดฉลวงยังบ่เคยเห็นต้นหมากไผ่พี่น้องเลย ป๊า รกแท้นี่ ขึ้นเอาไปยังไง
ข่อยมาจอบคู่มื้อคู่มื้อข่อยมา นี่แม่ไม้คนกัดเลย เขาจะมาเอาไผ่ข่อย
เขาจึงซีมกินได้เนาะ
ไผ่เด้มาลากเนาะ
อันนี้ว่าต้นหมากไผ่นะ นี่หมากไผ่พี่น้องเลย
คนมาลักเอาแล้วนะ
เมือนอนบ้าน คนมาลักเอาหมากไผ่
ลักทานไม่อยู่นะ
ใช้ของแขกก่อนนะพี่น้อง อ๋อ ขึ้นห้าแล้วไปยังอ่ะ
อาหารเหรอวะ
โอ้ พี่น้องเลย รกอยู่เนาะ
ข่อยก็ไว้กินอยู่ ผูกปลายอันผูก แม่ แม่หัวหน้า
แม่นว่าแหล่นานี่นะ
คุณน่า
โอ้ อ่อนพื้นนี่กันอยากได้พื้นนี่
เอาไม่ได้
เอามึงไงน่ะ
ไปเล่นมันเลย
หักไปหักไปก็เฉพาะแกงไงอย่างนี้
ข้างไปพ่อนี่ เบิ้ง
ผู้เขาเจ้าหน้านั่นแหละ สีสุกอยู่บ่
แม่น่าจะนาจะนาค่ะคอยจะนาค่ะ
เนี่ยไอ้นางพี่น้องเลยนี่
อันนี้เถอะ คนมาลักเนี่ยนี่ ที่รกสั้นแถวนี่เอาไปแล้ว
เขาคือจักว่ามีไฟเลย
เอา พี่กายนี่เป็นพระที่ลืมกัน
มาขึ้นได้ไหมเฮ้ย
นี่ไงเราขึ้นเราคือแล้ว
ขึ้นมาได้ป่ะครับมี่น่ะ
มันมาชุกจักใครจังบเอา
มันยังบุสุกเลย
มันมาชุกก่อนก็ยาวได้แล้วมันถ่ายสิจงไว้ก่อน
เบิ่งให้ชี้เบิ่งเนี่ยหวานอยู่ป่ะ ไฟให้ได้เป็นน้ำจ้ะ
เห็นไหม เห็นไหม ดีขึ้น
ตาจนพิบ มีต้นเดียวนี่บ่ ที่ว่าเพิ่นเอาอยู่ป่าอยู่ดงกะ มันบ่สุกกับพ่อพิษมันนะ
สองต้นนั่นน่ะ
มันสมไหมบ่เอาไปอะ
มันสุกแล้ว
มันยังบ่สุกอ่ะ มันส้มเขาจะเอา
โอ้ย
น้ำหมาหน่อยมานะมันเมื่อนบ่ลงบ่ แค่นั้นลงป่าลงโนนบ่นั่นกะ แล้วเบิ่งแน่ต้นดอกไผ่เคยเห็นบ่ โอ้ยเพิ่นก็เต็มกำมือพี่น้องเลย เอาตัวย่านพากระเต้าเด้ <laughs> อ๋อมีแต่แหนงใหญ่แฮะนี่ ไปไปเอามามา
เอาที่หนูแม่
เอาเนี่ยไผ่นะ
พอละ
อันนี้ก็อยู่ป่าอยู่ลงนะพี่น้องเนาะ
เจ้าว่า
น่ะขึ้นได้ไหมขึ้นได้ป่ะ อ๋อแหนงหน่อไม้พี่น้องเลย จะไปขึ้นเลย <laughs> ว่าอะไรสิขึ้นอยู่แล้วบ่น่ะ
ไม่ถึงแล้วนะถึงได้
เนาะ พอดีงานนะสิตกลงยาแม่ <laughs> เออเลี้ยงขึ้นต้นไม้นึบปึ๊บโอ้ยสิได้มือข่ายเยอะนี่โอ้ย
ลงไป
พอได้ลงบ่ขึ้นบ่ขึ้น
หมด
ตกได้ไง เน่นเพิ่นเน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 ่นอย่าให้โหลดเลยเสียงนางเตี้ยวนี่เอ้าเน่นเน่นเอาก็
น้ำได้ค่ะ
มุดมุดมุดเอาเน่น
นะ
เน่น
มันยังนะหมุดอยู่เลย
หมดหลายเลย
มุดยังนะอ๋อมุดแรงอย่างนี้
โอ้
โอ้ต้องส่งเลย
เนี่ยอู้หู เนี่ยมาที่นี่นะ ใช่ ใช่ใช่
ก็ว่าบุญบุญกันไปก็ว่าไม่มีหมุด
เออ
โอ้ต้องหมด
เออไง เนาะ
หมดได้
อ๋อหังมันนี่นะ
แค่น่ะ แค่ห้างมันน่ะ
นี่นะล่ามนี่นะนี่นะ
โอ้ย น่าจะเหม็นเอานะ
แม่นเพิ่นขึ้นมาหดเครื่อง
จุ่มนี่
ได้แต่เครื่องทาง
น่ะผ้านี่มันเหลืองอยู่นี่กับจุ่มนี่
พระบุปิดมันก็ยัง
โอ้ยได้นี่
ไหนเอาพืชอ่อนพืชนี่นะ
ปิดมาหยังมันชุบมาแห้งเลย เพิ่น คือว่าบุ้มบุ้มขึ้นไป บ่ ไม่ได้เห็นนะ
แกไม่ได้ส่งเสื้อ คือมาเนี่ยที่บอก บุแรงครบพี่น้องเลย ขึ้นมาหมดเนี่ย มันหล่นมาเลยตอนนี้ก็ฮอดเวลาเมื่อแล้วเนาะแกมันเมื่อพี่น้องเลยทางก็แคบแคบพี่น้องเลย เต็มรถ ทางก็แคบเนาะ เสียไม่กระจันห้อง ทางก็แคบใช่พี่น้องเลย ค่อยลงเด้อ ค่อยลงเด้อ ทางกะแคบ เพื่อนรถกะยาว นี่ก็ลงเนาะ ทางมันแคบ ย่านแน่ ก็เลยลงพี่น้องเอ้ย ยังขัวบัดนี้ ลงใต้ขัวอีก เสียงกระจันฮ้อง เสียงแมงกะจันฮ้อง ทางอยู่ป่าอยู่ดงมันก็อยากแคบแน่เนาะ พวกเขามาแก่ไม้แก่ตอกกะทางพอดีแต่ลมรถพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพื่อนรถสะดวกก็อยากยาวแน่เนาะ ยังตอนนั้นความครัวบัดนี้ งูซ้ายงูขวาอยู่ มันทางห้อม ตีจะต่ำเสา โอ้ย ก็เกือบเพิ่น โอ้ เอาให้เรา เอาให้ตาน้อยอยู่พี่เด้อ เพื่อนเราเพื่องู เพราะว่านี่ก็สิบ่กล้าเอาขับลงห้วยเนาะ ตอนอันเอามาลำมันลงพี่น้องเอ้ย ตอนรถเป่านะกล้าเอาไต่มาอยู่ อันนี้ก็ให้อันเจ้าของนาที่ว่าเฮามาเอาลำมันให้มาแก้ขวมลงให้ ทางกะห้อมพี่น้องเอ้ยนี่
เอาตีนนะ เอาตีนตก
ให้งูลง ตีมันเหลงตะพังเลยนะ ได้ปะ เรือรถจนเอ็นนี่ ค่อยเหลง เออ เออ ชื่อสิใครยกเลย แต่ย่านดอกพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้กันเด้อเนาะ อยากจะฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้สะดวกเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาเอาลำมันมื้อนี้เนาะ